ไป ไปดูรถ
ตรงนี้ ผมก็เจาะรูเพื่อที่จะใส่แท่นยึด จี พี เอส มันก็ไอ้กล่องที่ว่านั้นเป็นกล่องกันน้ำไงเสร็จนี่ปั๊บ
ครับ ครับ
รู้สึกจะ จี พี เอส ผมอยู่ในเกาะเกาะอยู่ในกล่องหลังเดี๋ยวแป๊บนึง
อืม สวยไหม
นะ
สวย อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ยอ๋อไอไอไอ อี อาร์ หก เอ็น
อืม
อี อาร์ เครื่องเดียวกัน
อืม
อืมรถเขาแต่ง
สีสันแจ๋วเลยนะ
อืมวัยรุ่นเลยล่ะ
สีสันบรรเจิด
นี่ ในกระเป๋าใส่ จี พี เอส มันกันน้ำ เห็นว่ามีซิปกันน้ำ
ครับ
เสร็จพอถึงเวลาปุ๊บ
อืม
พี่ก็หมุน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 ปึ๊บเห็นป่ะพี่ก็ปรับได้
อืม
อืมสุดยอดเลย
หมดเลยจะเอาสูงเอาต่ำ
อืม
รูนี่
ขี่สบาย
พี่ก็เสียบสายชาร์จ
เออ
นะ
อืมไว้ตลอด
เสร็จไอ้ที่บอกตัวนี้เป็นบาร์มันต้องก้มลึกเกินไปไง
อืม
พอพี่ไปอยู่ตรงนี้อุ้ยเออพอพี่อยู่ตรงนี้
ครับมันมองเห็นทันที
เงยหน้านิดหนึ่งก็เห็น
อืมอืม
ส่วนที่เหลืออ่ะพี่ติดที่ จุดพอดีเพื่อที่จะไว้เสียบชาร์จได้ส่วนอันนี้อ่ะพี่ก็ติดสวิตช์ไฟเข้าไปสิ
นะ
ใช่ไหม
อืม
อืม
ใช่ป่ะคือปกติเขาจะมาเกาะตรงนี้ใช่ไหมอย่างสวิตช์ไฟอ่ะ
อืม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 
อ่า เนี่ยนี่อลูมิเนียม
อ๋ออันนี้
แล้วก็ใส่เสริมใส่เข้าไปที่นี่
อันอันนี้ทำเองหรือซื้อเข้ามาฮะ
ทำเองผมทำเองผมทำขายอยู่เนี่ย
ฮะ
ผมทำขายอยู่เนี่ย
เอ้าสั่งให้ผมอันเด้
อ๋อได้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 ไอตอนไอแผ่นเนี้ยตัวนี้ผมมีเลยแต่ว่าผมต้องสั่งตัวนี้มา
เออเออ
อ่า
เออ
แล้วก็อะไรกันแล้วก็ อย่างอ่ะอย่างที่บอกไอ้นี่ใช่ไหม
เออไอเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมว่าเออขี่มันมันเมื่อยเมื่อยแล้วก็
อืม วางพาดได้
เออวางพาดได้
ใช่ไหม
อืม
เออไว้ขี่ทางไกล
ส่วนส่วนไอ้เนี่ยพี่ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู
ก็นั่นเลย โอ้ยฝนมามืดเลย
เออฮีเจ๊ก
เอาไว้ดูทีหลังไหมล่ะพี่
พักบ้าน
ฮะ
พักบ้านผม
กลับก่อนไหมฝนมาละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันหลังวันหลังวันหลังก็ได้วันหลังก็ได้ไม่เป็นไร
เออวันหลังก็ได้อ่า
เออติดอย่างนี้
เข้าท่า
ไม่รถรถเขาแต่งสวย
คุณไหมขี่ขี่จักรยานด้วยเหรอขี่จักรยานออกกำลังด้วย
อ๋อครับผมขี่จากกรุงเทพไป หลวงพระบาง
ขี่จักรยานเหรอ
จักรยานนะ
โอ้
กรุงเทพเชียงรายอย่างเงี้ย
โอ้ชอบแบบนี้ น่ากลัวครั้งหนึ่งเราเคยเจอกันที่ไอ้ร้านของเก่ามั้งตอนนั้นขี่ไอ้คันล้อใหญ่นี่ไปใช่ไหม
เนี่ยใช่ครับ
เจอกันไหมที่ร้านของเก่า
เจอครับพี่
อืม
แฟรงค์
นี่เดี๋ยวผมจะสั่งใหม่ละ ผมจะสั่งไอ้ตัวนี้ใหม่ ตัวเนี้ยอุ้ยผมทำขายเยอะแยะไอ้นี่ผมก็ทำไอ้นี่ผมก็ทำ
อ๋อไอ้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 นี่ก็ทำขายนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
ตีนเป็ดผมก็ทำ เนี่ย
อืม อืมอืม
คือมัน เราอยากได้ไง แต่มันไม่มีใครทำขาย ก็ทำใช้เองพอทำใช้เองเสร็จพอเพื่อนมาเห็นเพื่อนเห็นว่าเฮ้ยทำดิทำสิทำขายสิ ก็โอเค พี่รู้เปล่าผมติดรถผมติด
อืม
oil cooler ด้วย เนี่ย
<laughs>
นี่ผมเพิ่งถอดออกเพื่อให้น้ำมันมันหยดให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นแบบ
อืม
ไล่หมดแล้วผมจัดการ